ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวาย อ่า เราเดินกันเหนื่อยแล้วค่ะ เราจะไปหาอะไรกินกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราสนใจที่จะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณค่ะ ร้านจะติดแม่น้ำท่าจีนเลยนะคะ ภายในตลาด ตลาดน้ำดอนหวายอะค่ะ ดูบรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ เมนูอาหารเขาก็จะเป็นมีประมาณอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วก็มีเมนูมากมายค่ะ เราก็ได้เลยค่ะ เราได้ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ อันนี้เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เป็ด น่าทานมากเลย ส่วนนี้ก็เป็นเส้นเล็กค่ะ เมนูเดียวกันค่ะ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ รสชาติโดยรวมแล้วก็อร่อยแล้วนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบรสชาติที่เผ็ดๆก็จัดได้เลย เช่นตัวเองนี่แหละค่ะ ชอบทานเผ็ดค่ะ เติมพริกเข้าไปประมาณสองช้อน สีสันก็น่าทานมาก ชอบใจนี่แหละค่ะ ไข่ ไข่แดงๆนี่แหละค่ะ ไข่เป็ดเนี่ยค่ะ และนี่อีกชามนึงนะคะ เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ ก็เลยสั่งเส้นหมี่น้ำตกหมูมานะคะ ชามใหญ่ค่ะ ลืมบอกไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบห้าบาทนะคะ ราคาเท่ากัน อันนี้ก็เติมแค่พริกค่ะ เพราะชอบทานเผ็ดอยู่แล้ว รสชาติโดยรวมอร่อยแล้วค่ะ เราก็เพิ่มเติมเอานะคะ ก็ที่ชอบพริกชอบเปรี้ยวก็เติมเอา แต่ที่ชอบเผ็ด ก็เลยจะเน้นเผ็ดนิดนึง ทานไปก็ชมบรรยากาศไปค่ะ ค่ะ ตรงแม่น้ำท่าจีน บรรยากาศเย็นสบายค่ะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ